สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับผม มื้อนี้มาเลาะทุ่งเลาะท่าคือเก่าล่ะครับผม มายามเบ็ดยามมื้อเช้าเหยื่อเขียด หลังจากใส่ไว้เมื่อคืนนี่มันหมานครับผม นี่ครับ เหยื่อเขียดมากับบ่าวถมคือเก่า บ่าวถมกับเลาะทุ่งคือกันครับพี่น้อง ไปเบิ่ง ติดตามยามเบ็ดหลังแรกกันครับผม เห็นบ่
กดไปได้ไหมเจ้า
ฮะ
กดไปได้ไหม
ได้ไปเบิ่งได้ปะ
คุณ ของแท้ติดแล้วคุณ
โอ้ ถืก ถืกพี่น้อง ถืก พุ่น พุ่น เดินอยู่ไกลๆ ตาม ตาม ตามอยู่ครับผม
ถืกแท้
ไป เดี๋ยวยามหลังนี้ก่อน
เอาเนี่ยใส่มาบ่
กู้หลังนี้ไปก่อน
กู้หลังนี้บ่
กู้ไป ไป
โอ้ เอาบูทมาให้เฮาดีกว่าวะ
หลังแรกบ่ถืกพี่น้อง เบิ่งหลังที่สอง หลังที่สองก็บ่ถืกกัน เห็นปะ ไป กู้ แต่ว่าหลังที่สามพี่น้อง หลังที่สามมีทีเด็ดครับพี่น้อง นี่ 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 หลังที่สามมีทีเด็ดพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ครับ นั่นนั่นพี่น้อง นี่ หลังที่สามมีทีเด็ด โอ้ ช่อน เห็นไหมครับนั่นนะ ช่อน ไอ้ช่อน <coughs> โอ้ ใส่งามอยู่พี่น้อง
โอ้ ใส่ใหญ่จัง
ตัวงามเลยครับ
งามเลย
โอ้
ครับ
ครับผม ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงครับผม พี่น้อง ไปครับพี่น้อง เสียงอาจสิรบกวนเนี่ยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้า ไอ้ขับรถบรรทุกแล่นผ่านหลายครับผม เอ้า ถืกตัวนี้ อ้าว ใส่กำลังน่ารักเลย น่ารักครับ เอา ยกขึ้นมา โอ้โห โห โห นี่แหละครับผม พันถม แลงกับมัน แลงกับมัน เช้ากับมันครับผม พันพวกนี้ เออ โอ้
โอ้
ครับผม อ่ะ ขออนุญาตปลดปลาแป๊บครับผม ครับพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง รถบรรทุกเพิ่นก็แล่นทำงานแตะเดิกเลยครับผม ตะเว็นบ่ทันขึ้นดอกพี่น้อง ไป ติดตามยามเบ็ดนะครับผม ป่าบัวนี่ ป่าบัวป่าเก่าที่เคยพามาที่ครับ เอ้า ถืกตัวเนี่ย
เอา ถืก
เอ้า โอ้โห จนเบ็ดจังหมดตัวเนี่ย โอ้ โอ้ หันมาหากล้องนะพี่น้องเอ้ย ไปไหน เอี้ย
ไปเลย หาทางท่าอยู่เนาะ
เออ โอ้
เลี้ยง
โอ้ แต้มที่สาม แต้มที่สามพี่น้อง เอา ขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึง โอ้ ทางหน้าก็บ่แน่เด้ เห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ทางหน้ามันครับพี่น้อง บ่แน่ บ่แน่ ครับผม เดี๋ยวปลดปลาแป๊บครับ ครับ ขีดตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง โอ้ คิดฮอดบ้าน คิดฮอดซองนะครับพุ่น เขาเพิ่นพร้อมเกี่ยวกับสีทองเหลืองอร่าม เต็มท่งเต็มท่าครับผม สมแล้วครับที่ว่าบ่าวดาพาเลาะท่งพี่น้อง ป้ามาเลาะท่งซุมื้อ พวกคุณ ฝั่งนี้ <laughs> ฝั่งนี้หญ้าหลายกว่าครับผม <laughs> แต่เพิ่นปลูกหญ้าหรือปลูกข้าวผมก็บ่แน่ใจกัน <laughs> ไปครับผม ติดตามยามเบ็ดกับบ่าวถมคนโก้ครับ สุริโยบ้านป่า มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้แม่นบ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> ครับผม
โอ้โห โอ้โห
ติดตามครับผม พี่น้อง เมื่อกี้ยามโซนป่าบัวครับผม ที่ผ่านมาเมื่อกี้โซนป่าบัวในสามตัว เมื่อคืนนี้ก็ได้หลายตัวอยู่ ไม่ได้นับครับผม ฟังโซนป่าบัว <laughs> บัดนี้มาเป็นเปลี่ยนเป็นโซนนี้ครับผมบัดนี้ นี่แหละโซนนี้ใส่เหยื่อเขียดตอนหน้าฝนนี่หมานหมานหมานเป็นหมานเลยพี่น้อง ปลาค่อหลายๆนี่ครับ โซนนี้เลย นี่แหละครับ ไป ติดตามยามเบ็ดกันครับผม ฟังทางนี้มันจะโซนนี้เป็นยังไง โซนละ 10 กว่าหลังครับ มีสามโซนมื้อเนี่ย ไป ไป โอ้ย โซนนี้เป็นยังไงเนาะพี่น้อง ยังเงียบอยู่ครับ ยามมาสี่ห้าหลัง เอา เอา ถืกตัวนั้น ขาวๆ หงายท้องเจ มา มา โซนนี้ โอ้ ผมตายบ่เพื่อน เออ บ่เป็นหยัง โอ้ บ่ตาย เมื่อยซื่อๆ มา มา นั่น โอ้ ใส่เป็นตาฮัก ใส่มินิเป็นตาฮักครับพี่น้อง
มินิ
เออ แต้มที่สี่ โอ้ นะ เบิ่งหน้ารอๆ ของนั่นกัน <laughs> โอเคครับผม เอาปลดปลาครับผม มันคือบ่ ตีข้างโคกดิ <laughs> โอ้ นี่แหละครับ มานี่ได้ตัวเดียวครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ได้ตัวบักใหญ่ได้พี่น้องมึงนะ แต่ว่าเช้ามาได้ตัวเดียว หาว่าไปยัง สี่แต้ม กำลังเป็นตาครับผม ติดตามได้อีกหมายนะครับผม โซนสุดท้าย รถบรรทุกเพิ่นจะแล่นคนบินนะครับ <laughs> บ่เป็นหยัง ต่างคนต่างทำมาหากินนะพี่น้อง ครับผม อันนี้ทางสี่แต้มแล้วครับผม ไป เดี๋ยวโซนสุดท้ายพี่น้องบัดนี้ เอา หลังได้ 10 กว่าหลังรวมแล้ว 50 หลัง 50 หลังพอดีเป๊ะ หลังนั้นเป็นไง ฟังทางนี้เงียบอยู่พี่น้อง เอา เดี๋ยวผมลงไปกู้เบ็ดกันครับ โซนนี้เงียบแน่พี่น้อง หลังนั้นก็เงียบ ที่บ่เงียบก็คือรถบรรทุกนั่นแหละครับผม เพิ่นแล่นไป แล่นเข้าออกตลอด ปู๊ เพิ่นขุดขี้ดินอยู่ทางในครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา เข้าแล่นออก บรรยากาศดีๆ เด้อพี่น้อง ยามมื้อเช้าครับผม ตะเว็นขึ้นพี่น้อง ตะเว็นขึ้นแล้วครับผม ขึ้นช้าอยู่ครับงวดนี้ ไอ้ช่วงนี้เพราะว่า ไอ้หมอกมันหลายครับ หมอกหรือว่าควันพิษก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่ายามมื้อเช้านี่มืดตึ๊บเลย ครับผม นกบิน โอ้ บรรยากาศ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง บรรยากาศดีครับผม ไม้ธรรมชาติ ครับผม
เอาเบ็ดของนี่
โอ้ ทุ่งรวงทองพี่น้องเอ้ย นี่แหละเขาเจ้าเอิ้นทุ่งรวงทอง งามบ่ ตะเว็นก็ขึ้น อาจจะย้อนแสงไปหน่อยนึงพี่น้อง ครับผม เลาะทุ่งเลาะทาคือเก่าครับผม บ่าวดาพาเลาะทุ่ง ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> กับบ่าวถม บ่าวถมคนโก้คือเก่าแหละครับผม เพิ่นบอกว่าอย่าเอานามสกุลว่าซั่นว่า ให้คือเก่า บ่าวถมคนโก้ สุริโยบ้านป่า มีแต่โก้ไปหน้า เงินสิใช้แม่นบ่มีพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า หวยหนูใหญ่พุ่น
หวยหนูใหญ่
โอ้ สุดยอดครับผม ไป บ่เป็นหยัง เขาบ่ได้มาหาหนู เขาหาปลาครับผม <laughs> ครับผม ไป ติดตามยามมันไปครับพี่น้อง ฮะ ใกล้สิเบิดแล้วล่ะ เบ็ดก็ได้
เอามัน
ถืกแค่น่ะ
เอา ถืก เอา
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เดี๋ยว โอ้โห ตายแล้วพี่น้อง
ตายบ่
โอ้ ตัวบักใหญ่
ตายหรือ
ตาย
โอ้ ตายวะ โอ้ ใจซอดวะ โอ้ ตาย ตัวบักใหญ่ ตาย
แสดงว่าถึงจะเว้นเลยนะ ไป ไปตายแล้วพี่น้องโอ้เสียดายบ่เป็นหยังเฮ็ดปลาเค็มครับ
ครับปลดปลา
ขออนุญาตปลดแป๊บนึงครับผม เหลืออยู่สี่หลังพี่น้อง อยู่สี่หลังลุ้นกันครับมีบ่โอ้หลังนี้บ่มีบ่ถึก เดี๋ยวผมพายางลุ้นก่อนเลยครับไปก่อนพันก่อน พันเก็บเบ็ดน้ำก้น <laughs> ทางนี้บ้างได้ โอ้ตีหลอนไปหลังนี้พี่น้องเอ้ย โอ้อยู่ ตีหลอนไปโอ้แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่เลยพี่น้อง เมื่อคืนนี่ได้เก้าตัว เศร้าได้หาแล้วครับ บวกกันกับ14แล้ว หลังนั้นบ่หลอนพี่น้อง เขียดท้องขาวเปิ้นเวินอยู่ ครับ เขียดท้องขาวเปิ้นเวินอยู่พี่น้อง ไม้น้องน้ำอ้อเจาะไอ้แจ๊ะนี่แหละครับผม มันเป็นนาแล้งเนาะพี่น้อง มันมีน้ำให้ใส่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม โอ้บรรยากาศ ทุ่งนา ยามมื้อเช้า เช้าวันหยุดครับผมกับบ่าวดาพาเลาะทุ่ง เลาะทุ่งเลาะทา เมื่อคืนไต่เขียดอยู่พี่น้องไต่เขียดใส่เบ็ดเนี่ยบ่ได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง <laughs> ครับผมนี่หลังสุดท้ายบ่ถึก เดี๋ยวไป สรุปยอดกัน ข้างนอกครับผม ครับพี่น้อง บัดนี้ก็มาสรุปยอดกันครับผม สวยเติบแล้วตะเวน ขึ้นแต่ครับ เบ็ด50หลังครับ เหยื่อเขียด ทั้งคุบเมื่อคืนนี่ทั้งคุบทั้งใส่ครับพี่น้องแต่เมื่อคืนนี่ได้เก้าตัวโอ้ยางหมานเลยครับผมเห็นบ่คลิปที่แล้ว เก้าตัวอันนี้ยามมื้อเช้าครับผม ห้าตัวครับตัวใหญ่ครับผม พี่น้อง เสียดายครับตัวใหญ่สุดมันตาย แต่บ่เป็นหยังครับผม ไว้ได้เฮ็ด ปลาเค็มปลาแดดเดียว ไปตัวหนึ่ง แซ่บครับผม ครับพี่น้อง ช่วงนี้หน้าแล้งเนาะครับจะหาปูหาปลากินยากหาไม้หาหยังใส่ยากครับผม เบ็ดอันนี้เหลามาใหม่นี่ครั้งแรกเดี๋ยวมาใส่เลยโอ้หมานเป็นหมานพี่น้อง ย่างหมานเลยครับผม ฝากติดตามช่องเลยนะครับเด้อช่อง บ่าวดาพาเลาะทุ่งครับพี่น้อง จังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับผมหมานบ่หมานก็ แล้วแต่ โชคชะตาครับผมแต่ละคลิปก็ได้ แต่ว่า คลิปนี้ออกมาก็ถือว่าโอ้หมานครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผมเมื่อคืนได้เก้าตัว เช้ามาได้อีกห้า 14ตัวบวกรวมกันแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับผม ทีมงานบ่าวดา พาเลาะทุ่งได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะได้อำลาพาจาก เรียกกล่าวคำว่าสวัสดีครับ